ย้อนกลับไปในปี สองพันหก นับว่าเป็นปีทองของ Rey Mysterio เลยก็ว่าได้ เพราะในศึกเรสเซิลมาเนียครั้งที่ ยี่สิบสอง Rey Mysterio สามารถคว้าแชมป์โลกเฮฟเวทมาได้อย่างยิ่งใหญ่ นี่คือแชมป์ที่เป็นเกียรติสูงสุดในอาชีพการเป็นนักมวยปล้ำของเขา เขาสามารถป้องกันแชมป์เส้นนี้กับนักมวยปล้ำที่มีฝีมือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเคิร์ตแองเกิลอดีตแชมป์โลกคนก่อน หรือไม่ว่าจะเป็นแรนดี้ออร์ตัน เขาก็สามารถป้องกันแชมป์เส้นนี้เอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น จนกระทั่งถึงคิวที่เรจะต้องมาป้องกันแชมป์กับจอห์นแบรดชอว์เลฟิลด์ซึ่งตัวของ JBL นั้นก็สามารถไต่เต้าขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งเพื่อมาเจอกับเรได้ หนำซ้ำในตอนนั้นเขายังครองแชมป์ ยู เอส ได้อีกด้วย แน่นอนว่าตามสิทธิ์ของผู้ครองแชมป์โลกนั้น ผู้ครองจะต้องป้องกันแชมป์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำให้เรจะต้องมาเปิดศึกกับ JBL ในศึกใหญ่ที่กำลังจะมาถึงอย่างศึก Judgment Day ประจำปี สองพันหก โดยก่อนจะเจอกันตัวของ JBL นั้นไม่ชอบพวกคนเม็กซิกันแม้แต่น้อย เขาบอกว่าคนพวกนี้บ่อยครั้งมักจะชอบแอบมาตั้งถิ่นฐานเพื่อมาหากินในแผ่นดินอเมริกา คนพวกนี้แอบลักลอบแบบผิดกฎหมายและก็เข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งก็ค่อยๆแย่งงานคนอเมริกันไปทุกๆที เหตุนี้เองทำให้ JBL รู้สึกไม่ชอบพวกเม็กซิกัน เขาบอกว่าเรไม่คู่ควรกับแชมป์เส้นนี้แม้แต่น้อย เพราะเรคือคนที่มีเชื้อสายเม็กซิกัน คนเม็กซิกันกำลังจะครองสแมกดาวน์อีกครั้ง เมื่อสมัยก่อนแชมป์โลกคนก่อนหน้านั้นก็เป็นคนเชื้อสายเม็กซิกันอย่างเอ็ดดี้เกเรโร แต่ทว่าคนอย่าง JBL ก็สามารถเอาชนะและสามารถกระชากแชมป์โลกลงมาจากเอ็ดดี้ได้ เมื่อได้ฟังดังนั้นเรจึงโมโหที่ JBL ดูถูกตนเอง รวมไปถึงเพื่อนรักที่จากไป ทำให้เรเลยพลั้งปากไปว่า คนอย่างเขาแม้จะเกิดที่ไหนเป็นเชื้อชาติอะไรมันไม่สำคัญหรอก เขาคือคนเหมือนกัน และเขาจะพิสูจน์ให้ JBL เห็นว่าเขาจะสามารถล้ม JBL ได้ และจะสามารถป้องกันแชมป์โลกเส้นนี้ได้แน่นอน ไม่ว่า JBL จะหาวิธีใดหรือลูกไม้ใดๆก็ตาม เขาก็จะไม่กลัวและจะเผชิญหน้ากับมัน ซึ่งนอกจากจะเป็น JBL หรือต่อให้นักมวยปล้ำคนใดก็ตาม เขาก็จะไม่กลัว เมื่อได้ฟังดังนั้นทำให้ JBL เกิดไอเดียขึ้นมา ในเมื่อเรพูดว่าจะสู้แบบไหนก็ได้ JBL จึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ลองพิสูจน์ให้เห็นว่าเรเป็นแชมป์โลกที่คู่ควรหรือไม่ โดย JBL ได้จัดแมตช์ให้เรที่จะให้เขาจะต้องสู้กับนักมวยปล้ำร่างยักษ์ทั้งหลาย ซึ่งนักมวยปล้ำคนแรกที่ JBL อยากให้เรเจอนั้น เขาได้รับสมญานามว่าเป็นมนุษย์ที่แข็งแรงที่สุดในโลก อย่างมาร์คเฮนรี่ ซึ่งเรเองก็รับคำท้าของ JBL แต่โดยดี ซึ่งแมตช์นั้นก็เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นเลย แน่นอนว่ารูปร่างและพละกำลังของ Rey Mysterio ไม่มีทางที่จะเอาชนะมาร์คเฮนรี่ได้แน่นอน เขาจึงใช้ข้อได้เปรียบด้านความเร็ว ในตอนแรกเรก็พอจะสู้ได้ แต่การต่อสู้เริ่มนานขึ้นเรื่อยๆ มาร์คเฮนรี่ก็เริ่มจับทางเรได้ ทำให้เรเริ่มเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งแมตช์ดังกล่าว JBL ก็มานั่งดูในการต่อสู้ในครั้งนี้ด้วย แม้เรจะเสียเปรียบ แต่เรคือแชมป์โลกคนปัจจุบัน เขาก็ต่อสู้สุดความสามารถ นักมวยปล้ำที่ต่างรุ่นกันอย่างมาก ไม่มีทางที่จะเอาชนะได้แน่นอน ทำให้ท้ายที่สุดเรก็ต้องพ่ายแพ้ให้แก่มาร์คเฮนรี่ไป แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น มาร์คเฮนรี่ยังคงเล่นงานเรอย่างต่อเนื่อง จนเรนั้นได้หมดสภาพที่จะต่อสู้ได้ ซึ่งต้องบอกว่าสาเหตุที่มาร์คเฮนรี่ได้เล่นงานเรอย่างหนักนั้น นั่นก็เป็นเพราะว่า JBL เป็นคนว่าจ้างให้มาร์คเฮนรี่จัดการนั่นเอง ด้วยเม็ดเงินที่จำนวนมาก โดยหลังจากเรนอนแน่นิ่งไปแล้ว JBL ก็เข้ามาบอกว่า แค่นี้มันเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้น ในเมื่อแกเป็นคนบอกเองว่าจะเจอใครหน้าไหนก็ได้ ฉันจะจัดให้ตามคำขอ อาทิตย์หน้าแกจะต้องมาเจอกับยักษ์ใหญ่ตนนี้ The Great Khali เมื่อ JBL พูดจบเขาก็ได้ทำการตบหน้าเรอย่างเหยียดหยาม หลังจากพ่ายแพ้กับมาร์คเฮนรี่ อีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา SmackDown ได้ไปจัดที่บ้านเกิดของ Rey Mysterio วันนั้น JBL ก็ได้ออกมาพูดที่หน้าเวที เขาออกมาพูดจาเชิงเหยียดหยาม เหยียดทั้งเร เหยียดทั้งผู้คนในสนาม แม้แต่บุคคลที่จากไปแล้วอย่างเอ็ดดี้เกเรโรก็ยังโดนเช่นกัน เรจึงหมดความอดทน รีบวิ่งมาเล่นงาน JBL เขาต่อยสั่งสอนนักมวยปล้ำผู้ดีคนนี้จนแทบจะเอาตัวไม่รอด เวลาผ่านไปในค่ำคืนเดียวกันนั้นก็ถึงแมตช์ Rey Mysterio ที่จะต้องมาเจอกับ The Great Khali แน่นอนว่าครั้งนี้ JBL ก็มานั่งดูแมตช์เช่นเดิม ตัวของเรนั้นมีความสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ส่วนของ Great Khali นั้นมีความสูงที่มากถึง สองร้อยสิบห้า เซนติเมตร แล้วเมื่อมาเทียบขนาดตัวกันแล้ว ก็รับรู้ได้เลยว่าขนาดตัวของทั้งสองนั้นมันห่างชั้นกันมาก แต่ก่อนจะเริ่มสู้นั้น ด้วยความแค้นที่เรโดน JBL เหยียดหยามด้านเชื้อชาติทำให้เรรีบเข้ามาอัด JBL ก่อนที่แมตช์จะเริ่ม และไม่นานแมตช์การต่อสู้ก็เริ่มขึ้น ซึ่งใช้เวลาเพียงแค่สามนาทีเศษก็รู้ผลแพ้ชนะแล้ว เพราะความต่างชั้นทางด้านขนาดตัว พละกำลัง และอีกหลายปัจจัยทำให้เรพ่ายแพ้แบบหมดรูป ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า เพราะเรต้องมาแพ้คาบ้านเกิดตัวเอง หนำซ้ำยังมาแพ้ต่อหน้าครอบครัวของเขาอีก ทำให้ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้มันได้สร้างความอับอายให้กับ Rey Mysterio เป็นอย่างมาก หลังจบแมตช์ JBL ก็ได้ออกมาพูดกับเรอีกครั้ง เร ลูกเมียแกก็มาดูด้วย แกมันไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ นี่คือบ้านเกิดของแกนะ ผู้คนนับหมื่นซื้อตั๋วเข้ามาเชียร์แก แต่แกทำได้แค่นี้เองหรือ วันพิพากษาแกใกล้จะเข้ามาแล้วนะ อีกหนึ่งสัปดาห์ฉันยังมีของดีให้แกต้องลิ้มลองอีกแล้วเจอกันเร หนึ่งสัปดาห์ต่อมา เจ บี แอล ออกมาที่หน้าเวทีเพื่อบอกกับเรว่า หลังจากเอาชนะเอ็ดดี้เกโรเพื่อนรักของแก ซึ่งคราวนี้ก็มาถึงคิวแกแล้วเรแต่ก่อนจะถึงฉันจะให้แกเจอกับความร้อนแรงให้แกรู้สึกเหมือนร่างกายแกโดนแผดเผามาเป็นเสี่ยงๆเตรียมตัวเอาไว้นะเร ซึ่งแน่นอนว่าคู่ต่อสู้ที่ เจ บี แอล เลือกให้เรสู้นั้นคือใครก็ต้องรอไปจนถึงคู่เอกกันเลย ซึ่งเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วคู่เอกของศึกสแมคดาวน์ในค่ำคืนนั้นเรออกมารอคู่ต่อสู้ปริศนาอย่างใจจดใจจ่อซึ่งคู่ต่อสู้ที่จะให้เรรู้สึกเหมือนโดนแผดเผาที่ เจ บี แอล บอกนั้นเขาคนนั้นก็คือ ปีศาจสีเพลิงเคนนั่นเองอีกหนึ่งนักมวยปล้ำที่โหดร้ายและอันตรายมากที่สุดอีกคนหนึ่งในสมาคมแห่งนี้ สาเหตุที่เคนมาจากคำขอของ เจ บี แอล ก็คือ เจ บี แอล นั้นได้ไปขอวิสแม็กแมนเพื่อให้เคนนั้นช่วยปล้ำให้กับเขาในแมตช์นี้ การต่อสู้คราวนั้นเรเองก็แทบจะเอาตัวไม่รอดเขาโดนปีศาจตนนี้เล่นงานจนแทบไม่ตอบโต้ใดๆเลยจนกระทั่งอยู่ๆเสียงปริศนาก็ดังขึ้นและเคนก็ได้หยุดชะงักลงทำให้เรตั้งหลักได้บ้างแต่ภายหลังก็ถูกเคนใส่ chokeslam ลงไปแต่เคนก็ไม่ได้เล่นงานเรต่อทำให้ เจ บี แอล จึงต้องเดินขึ้นมาเวทีแล้วบอกให้เคนรีบเผด็จศึกซะแต่ทว่าเคนก็ไม่ได้ทำตามคำสั่งของ เจ บี แอล หนำซ้ำยังมาใส่ chokeslam อีกต่างหาก ผลสรุปของแมตช์นี้จึงไม่มีการตัดสินผลแพ้ชนะกันเพราะเคนได้เดินหนีออกจากเวทีไป อีกสองวันต่อมาก็ถึงวันชี้ชะตาศึก Judgment Day ประจำปี สองพันหก ก็มาถึง Rey Mysterio จะต้องมาป้องกันแชมป์โลกกับจอห์นแบรดชอว์เลฟิลด์แน่นอนว่า เจ บี แอล ได้เปรียบในเรื่องของความสดของสภาพร่างกายและขนาดตัว ซึ่งเรนั้นเป็นรองแทบจะทุกด้านหนำซ้ำเขายังช้ำกับการโดนเล่นงานเกือบจะทุกสัปดาห์ทำให้การป้องกันแชมป์คราวนี้ของเรจึงค่อนข้างจะน่าห่วงพอสมควร โดยการต่อสู้นั้นกินเวลาไปมากกว่า สิบห้า นาที ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าแมตช์จะดำเนินไปอย่างสูสีแบบนี้ได้ ซึ่งตัวแมตช์นั้นจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนเรามาย้อนความทรงจำเหตุการณ์เหล่านั้นกันนะครับ นี่ครับเปิดตัวมาก่อน รถกิ้งกือสีขาวคันนี้เห็นมาแต่ไกลแน่นอนไม่ใช่ใครอื่นนักมวยปล้ำผู้ดีจอมเหยียดจอห์นแบล็กชอว์เลฟิลด์เจ้าของแชมป์สหรัฐในตอนนั้นซึ่ง เจ บี แอล ก็เคยเป็นแชมป์โลกมาแล้วอยู่หนึ่งสมัย และตามมาติดๆกับเจ้าของแชมป์โลก Rey Mysterio ตรงเรก็โดนเหยียดหยามมาหลายอาทิตย์แล้ว คราวนี้เขาจะมาคิดบัญชีแค้นนี้ให้หมดสิ้นได้หรือไม่ แมตช์นี้ครอบครัวของเรก็มาคอยเชียร์อย่างใกล้ชิด ทั้งสองมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเสร็จสรรพแล้ว เริ่มมาถึง เจ บี แอล ก็เหยียดเหมือนเดิม แล้วผลักเรกระเด็นเลย เรรีบลุกขึ้นมาแล้วก็รีบไปหาเรื่องทันที แล้วเรเตะเลยไง เจาะยางไปสองที เจ บี แอล ผลักกระเด็นพร้อมขอเวลานอก แต่นี่มวยปล้ำครับ ขอเวลานอกแบบนี้มันไม่มี แต่เรก็ใจดีนะครับ ให้โอกาสมัน มาตั้งหลักกันใหม่ สองคนประทะกำลังกัน เจ บี แอล เวียงเรกระเด็น แต่เรก็รีบลุกขึ้นมาแล้วก็เจาะยางทันที เจ บี แอล ก็เลยรวบแล้วอุ้มเรไปนั่งที่มุมเสา และก็เช่นเคย พี่แกก็พูดจาดูถูกอีกแล้ว เรจึงทำการตบหน้าสั่งสอนไปหนึ่งฉาด เอาละครับ บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนแล้ว เจ บี แอล เริ่มโมโหถีบเรไปอย่างแรง แล้วกระหน่ำต่อยเรอย่างบ้าคลั่ง จนกรรมการต้องเข้ามาห้ามปราม เจ บี แอล ลากคอเรลุกขึ้นมาแล้วก็ทุบหลังเรไปอย่างแรง จากนั้นเหวี่ยงเรเด้งเชือก เรบล็อกเชือกเอาไว้ได้ทำให้ เจ บี แอล ต้องรีบตามมาเล่นงาน จังหวะนี้เอง เรจึงเจาะยางทำเอา เจ บี แอล เสียหลักล้มหน้าทิ่มไปพาดเชือกเส้นสอง แบบนี้เข้าทางนะครับ เรรีบวิ่งเข้ามาใส่ six one nine แต่ เจ บี แอล รู้ทันเลยรีบหนีลงมาตั้งหลักข้างล่าง ในตอนที่ลงไปนั้น เจ บี แอล ก็ไม่ทันได้ระวังตัว ซึ่งก็รู้ตัวอีกทีก็โดนลูกถีบเรเข้าไปเต็มๆ เจ บี แอล ล้มหงายท้องอย่างหมดสภาพ แล้วเรเล่นงานต่อ วิ่งเข้ามาและกระโดดขย่ำ เจ บี แอล เท่านั้นไม่พอ ตอนที่ทั้งสองขึ้นมาบนเวทีแล้ว เรก็โชว์พริ้ว ขวางลำตัว เจ บี แอล อย่างสวยงาม แล้วก็ถีบหน้าต่อทันที จากนั้นก็ลากหัว เจ บี แอล มาโขกกะโหลก เจ บี แอล โดนไปถึง สิบ ครั้งถึงกับทรุดเลยทีเดียว แล้ว เจ บี แอล นอนเพลินไง เรก็เลยวิ่งมาถีบแบบสไลด์เข้าไปที่ไข่นะของ เจ บี แอล แน่นอนว่าโดนแบบนี้ทั้งเจ็บและจุกอย่างบอกไม่ถูก โชคดีที่จังหวะนั้นพี่บ่าวกรรมการดันไม่ทันมอง แล้วดู เจ บี แอล มาเดินจุกแถวนี้ เรมันไส้ก็ขอถีบ เจ บี แอล จนร่วงตกเวที เรลงไปเล่นงาน เจ บี แอล เจอ เจ บี แอล สวนด้วยลูกถีบ แล้วก็เหวี่ยงเรอัดไปกับบันไดเหล็กอย่างแรง เกมพลิกกลับมาเป็นฝั่งของ เจ บี แอล บ้าง เจ บี แอล พาเรขึ้นไปบนเวที แล้วเล่นงานเรไปเรื่อยๆ ซึ่งแต่ละดอกก็หนักๆทั้งนั้น แล้วดูจังหวะนี้ครับ เจ บี แอล ลอกท่า Three Amigos ของเอ็ดดี้มาใช้ ซึ่งก็ลอกได้ทุเรศมาก และก็มีการทำท่าล้อเลียนเอ็ดดี้ต่างหาก สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนๆเป็นจำนวนมาก เรยังอยู่ที่นั่งลำบาก เจ บี แอล ลากคอเรไปหาครอบครัวของเรเพื่อเป็นการตอกย้ำ แล้วก็ใส่ท่านี้ครับ Fallaway Slam ลงไป เรหมดสภาพจริงๆ เจ บี แอล ลากเรขึ้นไปบนเวทีแล้วก็จับกด แต่เรก็ไม่ยอมแพ้ครับ JBL ก็เลยทรมานต่อ ลากคอเรขึ้นมาแล้วใส่ clothesline ไปเต็มแรงทำแบบนี้ไปถึงสองครั้ง เรถึงกับนอนแน่นิ่ง หมดสภาพจริงๆครับ สภาพร่างกายของ Rey Mysterio ช้ำไปหมดแล้ว แถมยังมีแผลแตกบนใบหน้าอีกต่างหาก แต่เขาก็ไม่คิดจะยอมแพ้เลยนะครับ ต้องยอมรับความใจสู้ของนักมวยปล้ำคนนี้จริงๆ ความไม่ยอมแพ้ทำเอา JBL ถึงกับโมโห เขาก็เลยมาล็อกคอเรแล้วใส่ Sleeper Hold ล็อกคออย่างแน่นจนเรแทบจะหายใจไม่ออก และดูความไม่ยอมแพ้ครับ กายไม่เต็มร้อย แต่ใจพี่แกนี่เกินล้านแน่นอน เรไม่ยอมแพ้นะครับ ไม่ว่าจะโดนเล่นงานด้วยวิธีไหนก็ตาม JBL ตอนนี้เปลี่ยนท่าทรมาน ขออุ้มตัวเรไปวางที่มุมเสา และตัวเองก็ขึ้นเชือกตามมาจะเล่นงาน เรก็เลยสวนด้วยศอกจน JBL ร่วงตกลงมา จากนั้นเรจึงใช้ท่าตีลังกาลงมาทับ JBL แล้วจับกดทันที แต่ยังได้แค่สองเท่านั้น โดนแค่นี้ damage มันยังน้อยไปครับ ทำให้ JBL ยังรอดพ้นมาได้ พี่แกก็เลยรีบหนีมาตั้งหลักก่อน เรเห็นโอกาสดีจึงรีบเข้ามาขย้ำโจ๊ะเข้าให้ดอกนี้เต็มๆเลยครับ ไข่เรแตกสิ้นแล้ว JBL ยกขามาขวางเอาไว้ เสียจังหวะเลยเร JBL ไม่รอช้ารีบลุกขึ้นมาแล้วก็ลากเรมาใส่ power bomb แต่เรก็รีบเกี่ยวคอ JBL ลงไป แล้วก็ดันกระเด็นไปพาดเชือกเส้นสองพอดี แบบนี้เข้าทางนะครับ เลขท้ายสามตัว six one nine เตะเข้าไปเต็มหน้าของ JBL JBL โดนเตะกระเด็นมาเข้าใกล้กรรมการ พี่แกก็เลยใช้กรรมการเป็นโล่มนุษย์ ด้านเรก็ไม่ทันได้สังเกตพุ่งเข้ามาอัดเข้าไปเต็มๆ เรียบร้อยครับ กรรมการนิกแพทริกตุยเรียบร้อย แล้ว JBL จับเรใส่ power bomb ไปอย่างแรงเลย แล้วพี่แกก็เรียกกรรมการคนใหม่ให้เข้ามานับให้หน่อย ได้กรรมการสี่คูณร้อยมาครับ แต่ก็นับได้แค่สองเท่านั้น เรยังทนได้ JBL ไม่อยากจะเชื่อสายตา หาว่ากรรมการชาวนั้นนับช้า พี่แกก็เลยหัวร้อนจัด ก็เลยพลั้งมือไปต่อยกรรมการชาวเข้าให้ เรียบร้อยอีกหนึ่งครับ กรรมการชาวตุย แล้ว JBL ไปเอาเก้าอี้มาไงกะจะเอามาตีใส่เร แต่เรถีบสวนทันที JBL โดนเก้าอี้เด้งชิ่งเข้าหน้าตัวเองอย่างมึน และดันไปพลาดเชือกเส้นสองพอดีเป๊ะ เรก็ไม่รอช้ารีบมาใส่ six one nine อีกครั้ง แล้วก็รีบขึ้นเชือกแล้วทิ้งตัวลงมาทับอย่างแรง ด้านกรรมการนิกแพทริกก็ฟื้นตัวมาพอดี เห็นเรจับกดพอดีกรรมการก็เลยนับให้ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับ Rey Mysterio เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ ป้องกันแชมป์โลกเอาไว้ได้อย่างยากลำบาก หลังจากจบศึก Judgment Day เจ บี แอล ก็ยังไม่ยอมรับความพ่ายแพ้นี้ เขาอยากจะแก้มืออีกครั้ง ซึ่งเรเองก็ให้แก้มือ แต่มีข้อแม้อยู่ว่า เจ บี แอล จะต้องป้องกันแชมป์ ยู เอส กับ Bobby Lashley ก่อน เจ บี แอล ตอบรับคำท้านี้ แต่พอเอาเข้าจริง เจ บี แอล ก็พ่ายแพ้กับ Bobby Lashley ทำให้เขาเสียแชมป์ ยู เอส ไป หลังจบแมตช์เขาโมโหและได้ไปพานสาย จี เอ็ม SmackDown เขาบอกว่าทำไมเทดดี้ลองจึงต้องอนุญาตให้เรจัดแมตช์เองด้วยทำให้เขาต้องมาแพ้ให้กับบ๊อบบี้แลสลีย์เขาแพ้เพราะเรคนเดียว หากเขาเจอเรแล้วแพ้อีก เขาจะขอออกจาก SmackDown เพราะที่นี่ไม่เป็นกลางเลย เทดดี้ลองได้ยินก็จัดให้ หาก เจ บี แอล แพ้ เขาจะต้องออกจาก SmackDown ไปทันที แต่ก็ยังเหมือนเดิมครับ เรก็ยังป้องกันแชมป์เส้นนี้เอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น การพ่ายแพ้ติดต่อกันของ เจ บี แอล เจ บี แอล ต้องออกจาก SmackDown ตามที่ตกลงกันไว้ และก็เท่ากับว่าเรื่องราวของ Rey Mysterio กับ เจ บี แอล ก็เป็นอันจบลงเพียงเท่านี้ ซึ่งเรื่องราวหลังจากนี้เรก็ยังป้องกันแชมป์โลกของเขาเอาไว้ได้เกือบ สอง เดือนด้วยกัน ก่อนที่เขาจะต้องพลาดท่าเสียแชมป์ให้กับ King Booker ในศึก The Great American Bash นั่นเอง ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอตัวนี้สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปวิดีโอตัวต่อไป สวัสดีครับ